เอาเอาเอาใจเย็นใจเย็นอะไร
เดี๋ยวหัวเราะก่อน
แม่เดี๋ยวไม่สบายอย่าทำอย่างนั้น
นี่ นี่ไงที่หนุ่มไหมเอาถุงนี้มาโชว์อ่ะ แล้วก็นี่ไงของอยู่ในนี้หมดเลย นี่นี่คือแค่โทรศัพท์มา
นี่
โอ้ยนี่ หนูมาไปแช่ตู้เย็นหมดเลยนี่ โอ้ยอะไรนี่แอปเปิ้ลเนี่ย
นี่ค่ะ
อยู่นี่มา ตลกว่า
แม่ อย่าอย่างนี้ดิ
น้องจะจะเอาเอากระดูกหมูเปล่า
ใช่บทปะใช่บทปะ
ไม่ใช่
เป็นเรื่องจริงเหรอ
เป็นเรื่องจริงว่าเอ๊ะทำไมมันมาหายไปไหนวะต้องหาให้เจอดิเอาไปไปไปจะไปถึงตัว
ให้หนุ่มไปด้วยเลยนะ
ไปอะไรตอนนี้
เอาเลยเว้ยแล้วมันจะไปได้งานได้อะไรล่ะโอเคนี่ถือถือว่าเจอแล้วนะไข่
มันก็
นี่ไข่ไหนไข่
เออไข่
เฮ้ยทำไมมีเปลือกอ่ะมีรอยกินเหรอ
ก็ก็นอนลอยใครกินก็ไม่รู้ กินแล้วก็เอาไปแอบ
เอาไปแอบอ๋อไม่ใช่เอาไปเก็บเนาะ
หาไม่เจอ
ไม่ใช่เอาไปเก็บแล้วไปแอบเนาะ
ใช่
เออ
กลับไปเข้า
โอเคโอเคโอเค
เอานั้นได้แล้วเอานี่ไปสองอันเลย
เออ
หนุ่มจัดการไอ้นี่ก่อนขยะกับไปนี่ก่อนค่อยไปพรุ่งนี้ก็ได้
ไม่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 
ไม่สายเกินไปหรอก
ไม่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 
อย่าอย่าพูดว่าไม่ไม่ไม่สิ
ได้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 ไม่มีไม่มีตอนนี้ใช้บริการหนุ่มเยอะ
หยุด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  หยุด
วิปุยนะ
เอาไปไปไปเร็วเดี๋ยว ผู้บัญชาการ
กลัว เขาจะกลัวน้องนะครับเขาจะกลัวกุ๊กไก่อ่ะนั่นน่ะเขาจะกลัวกุ๊กไก่มากนะครับ
เข้าเสร็จแล้ว อย่าใช้